สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอไฮไลท์ของพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์ที่ผ่อนคลายตามสไตล์ร่มบินกาฬสินธุ์ภาพเราจะเป็นยังไงนั้นตามไปชมกันเลยครับ
อืม
เอาอีกไหม
เก่งเนี่ย
เปิดที่สนามบินห้วยแอ่งจังหวัดมหาสารคาม ทีมงานร่มบินกาฬสินธุ์ก็ยกขบวนกันมารวมตัว เมื่อได้เวลาก็ขึ้นบินกันเลยครับ ที่นี่ลมพอดี บินสนุกอย่างแน่นอน เปิดกันด้วยบูมนักบินใหม่ผู้ทำลายทุกสถิติ วันนี้มาฝึกบินสามล้อ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับร่มลายธงชาติไวตามิน จัดต่อด้วยเสแดนอาจารย์แดนนักบินแดนนักธุรกิจแดน คนนี้ทำทุกอย่างจริงๆ วันนี้จัดร่ม ไอ ที วี พร้อมกับเครื่องซิมโม ตามมาติดด้วยเสเต้สายลุยสุดยอดผู้ทรงพลังของทีม วันนี้จัดร่มสุดฮอตดูเด็กวาร์ปพร้อมกับเครื่องสุดแรงโพลินี่ทอสองร้อยห้าสิบ ปิดท้ายด้วยเม็ดทิวสุดหล่อขวัญใจผู้สาวสำน้อย วันนี้พร้อมลักเลื้อยด้วยร่มดูเด็กสเน็ก หนึ่งจุดสอง พร้อมกับเครื่องทอสองร้อยสิบ แรงสุดในปัตตภี มาชมบรรยากาศการบินแบบผ่อนคลายตามสไตล์ร่มบินกาฬสินธุ์กันครับผม เนี่ยฮะเมทิวสุดหล่อขอโยกสักหน่อย หลายคนอาจมองว่าอันตราย แต่สำหรับพวกเรามันคือสไตล์ครับ ร่มบินกาฬสินธุ์ถือว่าเป็นชมรมที่มีความอบอุ่นมากๆครับ เรารวมตัวกันด้วยความรักและความชื่นชอบในการบินร่มบินหรือบินพารามอเตอร์ หลายคนจะสังเกตว่าทำไมชมรมของพวกเรารวมตัวกันได้เยอะจัง เหตุผลง่ายๆครับ กาฬสินธุ์พวกเราบินกันฉันพี่น้อง ปรองดองกันเหมือนครอบครัว เครื่องร่มพวกเราไม่เคยหวง ใครอยากบินอยากจับได้เลยครับ ตามสบาย เรื่องการให้โอกาสสำหรับพวกเราได้เสมอ จะสังเกตเห็นได้จากหลายๆคลิปของพวกเรานะฮะ มีเครื่องอยู่เครื่องเดียวแต่นักบิน หกเจ็ด คน พวกเราก็สลับบินกันไป สนุกสนานและก็อบอุ่นกันทุกคน ชมรมร่มบินกาฬสินธุ์เรามีครูฝึกที่ไม่ได้เก่งที่สุดในโลก แต่ทำไมพวกเรารักครูฝึกที่สุดในโลก ก็เพราะว่าครูฝึกของเราใจกว้างมากๆครับ ฝึกก็ฟรี เครื่องและอุปกรณ์การฝึกก็ฟรี ไม่ต้องซื้อ แน่นอนครับว่าบินของครูฝึกไปก่อน เมื่อบินเป็นบินเก่งแล้วค่อยซื้อเครื่องร่มที่ชอบไปเลย จะได้จบทีเดียว เป็นไงล่ะครับ ผมเองก็บินเครื่องร่มของครูฝึกมาตั้ง หกสิบ ไฟล์ รักครูฝึกที่สุดในโลกเลย ตอนนี้บูธนักบินใหม่ก็เริ่มหิวน้ำ ก็ขอลงมาจิบน้ำกันสักหน่อย
<chuckles> เอาอีกไหม
อืม เก่งเนี่ย อืมอืมอืม
อ่ะโอเค <laughs> พี่หลีอยู่บ่เนี่ย
พอแบบ
ฝึกกันต่อไปครับสำหรับบูมนักบินใหม่ เมื่อวิ่งขึ้นจนเก่งแล้วครูฝึกก็จะสอนให้บินสามล้อด้วย บินทั้งทีก็ต้องบินให้ได้ทั้งสองแบบ ถึงจะเรียกว่าสุดยอด การบินพารามอเตอร์นะฮะสำหรับนักบินใหม่ก็ต้องฝึกขึ้นฝึกลงให้ชำนาญครับ เพราะว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงจังหวะนี้ ก็คือจังหวะขึ้นและก็จังหวะลง
ยาวไปแต่ยาวไป แต่พื้นแล้วก็วิ่งบนพื้นก่อนวิ่งบนพื้นไปก่อนแต่งร่มบนพื้นก่อนเติมเครื่องเติมเครื่องไปเติมเครื่องไป
การฝึกบินของพวกเราเมื่อขึ้นและลงเก่งแล้วนะฮะ การบินท่าทางต่างๆ พวกเราก็มีการฝึกอยู่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกบินเมื่อเจอสถานการณ์ปัญหาต่างๆ เมื่อเจอลมแรง เจอร่มพับ บินเหนือน้ำ บิน low pass บิน touch and go หรือแก้ไขสถานการณ์เวลาเครื่องยนต์มีปัญหา รวมไปถึงเครื่องดับ นอกจากนี้หากนักบินชอบบินควง บินผาดแผลง ครูฝึกของเราก็จะสอนให้ด้วย ไม่ปิดกั้น ไม่ต้องไปแอบทำกันเอง ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมนักบินรุ่นใหม่ๆของชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ถึงมีรูปแบบการบินที่แตกต่างตามสไตล์ของแต่ละคน ไม่จำเป็นต้องบินตรงๆอย่างเดียว ร่มบินกาฬสินธุ์เราบินเพื่อการท่องเที่ยวสันทนาการ สนุกสนานกันไปตามแบบฉบับร่มบินไทยบ้าน มีอะไรเราก็แบ่งปันทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ ใครมีเครื่องดีเครื่องแพงเครื่องแรงเครื่องถูกร่มใหม่ร่มดีร่มเทพร่มเล็กร่มใหญ่ พวกเราก็แบ่งปันกันบินได้เสมอ ร่มบินกาฬสินธุ์ที่นี่คือบ้าน คือครอบครัวที่อบอุ่นของพวกเราครับ หวังว่าคลิปนี้ทำให้ทุกคนรู้จักชมรมร่มบินกาฬสินธุ์เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย ช่วงนี้ก็มาชมบรรยากาศการบินส่งท้ายกันครับผม และที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็คือการบินคู่กันของครูฝึกแล้วก็ลูกศิษย์ครับผม ด้านล่างก็คือเซเต้เป็นลูกศิษย์ของพี่ไม่ที่สุดหล่อนะฮะที่บินอยู่ด้านบน การได้บินคู่กับครูฝึกบอกเลยครับว่ามันโคตรมีความสุข แต่มาที่บูธนักบินใหม่ฮะ กลับมาจากเที่ยวกันแล้ว เอาละฮะ เมื่อบินกันจนเต็มอิ่มแล้วก็ได้เวลา landing ซึ่งจริงๆนะฮะ วันนี้เราก็มากันเยอะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บินกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถึงช่วงท้ายก็มีบินกันแค่สี่ร่มครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับผม พบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วบินยอดมาก
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วบินไม่อยากลงเลย